สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกองหลังนะครับ ที่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่าเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเขาคนนี้เลยนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกธรรมดาป้าก็ขาย อินฟิเล่4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ และบุรุษผู้นี้นะครับก็คงจะเป็น นักเตะที่เล่นสโมสรเดียวนะครับ นั่นก็คือ Jemie Carragher นั่นเองครับ ในส่วนของ Jemie Carragher ก็ OVR อยู่ที่ 101 นะครับ เราไปดู stat คร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของเท้าก็อยู่ที่ 35 นะครับ speed 93 91 นะครับ รูปร่างก็ สูง 185เซนติเมตรเหมือนกับว่านิวมันดินี่เลยนะความสูงนี่ใกล้เคียงกับมันดินี่นะครับ ในเรื่องของเกมรับแน่นๆนะครับ 109 108 107นะประมาณนี้ความแข็งแรงอยู่ที่ 106 ครับ คุณสมบัติมีเนเทเคิลนะ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เราไปดูราคากันหน่อยสิ โอ้โห ราคา ก็ถือว่าราคาอยู่ในช่วง มาตรฐานแล้วกันนะครับ101ก็จะอยู่ช่วงประมาณ200 กว่าๆนะครับ 200 ต้นๆนะจะแพง มีคนแพงกว่าอยู่นะ ก็คือวิดิตนะครับ ราคารองวิดิตมานิดนึงครับแสดงว่าของดีหรือเปล่า <laughs> ไม่หรอก มันเป็นนักเตะที่แบบเพิ่งเข้ามานั่นแหละนะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราซื้อหน่อยดิ270 ได้แบบประมาณนี้นะฮะ270 266 271 ไปเลยเรามีเงินเท่าไหร่เนี่ย400 กว่าล้าน เอ้ย ขนหน้าแข้งไม่ร่วง 271 เดี๋ยวระหว่าง 271 กับซื้อเอาเม็ดเขียวไป เอาร่างไหนดี เอา 271 ไปเลยไป 271 ซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขานะฮะ ตอนราคาถูกไม่ซื้อ มาซื้อตอน 271 นะอ่ะเดี๋ยวเราทิ้งเวลาไปสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ 271 นะไม่มีคนปล่อยนะฮะ แต่มีคนที่ขายอยู่ที่ 294 นะฮะ ดังนั้น เราจะซื้อราคานี้แหละนะครับ 294 294 นะครับ ซื้อเลย จะได้คำคอนเทนต์ แพงกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย300 ล้านครับ กาเลเกอร์300 ล้านจะดีจริงหรือเปล่านะครับ มาละของมาละนะครับ เดี๋ยวเราไปตีบวกกันดีกว่านะฮะ เอาละเดี๋ยวเราแคปก่อน วาบหนึ่งโอ้ซื้อแพงเหมือนกันนะเนี่ยกองหลัง เขาเรียกว่านานๆจะมี กองหลังที่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะฮะ สามีฮิวเปียก็มามีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่14นะครับ เรามีมาเชลโน่14นะดังนั้นก็ อาจจะ มีเส้นทางลูกผู้ชาย เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึง เอาละ ครับ เราจะเริ่มจากเม็ดแดงนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อมาเชลโน่เอาไว้ให้เทนอาโนอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเทนอาโน100นะครับ จะเป็นตำแหน่ง RB นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีเทนอาโนแต่ว่าเราเอาไปใช้ เราเป็นตำแหน่ง CDM นะฮะเอาไปเล่น RB นั่นเองครับ รอบนี้ขอเป็น 40% แล้วกันครับ อ่ะดูซิจะติดไหม จะติดไหม 40% แบบนี้ติดครับผม โอ้โห สบายใจแล้วพี่น้องเอ๋ย ถือว่าคุ้มแล้วล่ะนะครับ 40% ติดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่ะ จูดเบลลิงแฮมเหมือนกับเราไม่เคยตีบวกอย่างนั้นนะมาสอนตลอดเลยอ่ะ ทีนี้ก็เอานูเยสนะครับไปพักผ่อนได้ครับผม ถ่ายทอดการฝึกมาให้ Jemie Carragher กันดีกว่า ขาดอีกตั้ง เยอะเหมือนกันนะ50ประมาณนี้ ครบไหม น่าจะครบแหละ นี่ไง ได้แหละ ขึ้นไปที่ 24 นะครับ แล้วก็เอานูเยสไปพักนะครับผม พักผ่อนได้แล้วนะครับ นูเยสร่างนี้ใช้งานมาคุ้มราคาแล้วนะครับ ฝึกนิดนึง โห เหมือนเราไม่ได้เทรนมานานมากเลยนะ จูดเบลลิงแฮมต้องเข้ามาสอนใหม่ นะ ประมาณนี้ครับทุกคน อุ้ย OVR 102 เดี๋ยวนะ ขอปรับนิดนึงนะ อยากรู้ว่า manager ถ้าปรับ จากนูเยสเป็น Jemie Carragher จะ OVR 105 ไหม นะยัง104อยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นเป็น105นะฮะ ไม่แน่หรอก ถ้าเป็น BSA ล่ะ 424 ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ดันคิดเขาอยู่ตรง CAM อาจจะได้ก็ได้นะ อาจจะนะไม่ได้ครับผม ต้องไปคำนวณอีกทีหนึ่ง ไม่ได้นะฮะ แต่ในส่วนของ Head to Head นะครับที่เราจะรีวิวนะครับ ดังนั้นฟานไดมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็ให้เป็น Jemie Carragher นั่นเองครับอยู่คู่กับเทนอาโนนะครับว่าแล้วเดี๋ยวไปดูสัก 2 เกมแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Head to Head นะครับว่า Jemie Carragher นะครับ แล้วก็ Manager อีกสักเกมหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะเล่นได้ดีมากน้อยขนาดไหนครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้เหมือนจะเล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะครับผม
To you on this fine day.
ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน 4-4-2 Holding ฮะกองหน้าก็เป็นดิโก้โจต้าแล้วก็ดันกีครับ แล้วก็ให้สังเกตที่ Jemie Carragher ดีๆนะครับ ว่าเกมรับของ Jemie Carragher เขาจะดีมากน้อยขนาดไหนฮะ
Good match today.
ไปครับ
Important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and
ช่วงนี้ก็ติดภารกิจเบรกทีมชาติอยู่นะฮะ ดังนั้นการ ที่เราจะโอ้นี่ไงครับ ตัดบอลได้เลยหนึ่งจังหวะ แล้วก็จ่ายบอลสวยครับ แล้วก็ชิปไปฮะ โจต้ายุคนี้ดึงถึงไหมถึงอยู่ถึงอยู่ แล้วก็ยังไงฮะ แล้วบอลมันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหโมสลามาแล้วโอ้โหไม่ได้ครับคูคูระยะ
Johan Cruyff. Mbappe.
ครับคาราเกอร์ครับคาราเกอร์คาราเกอร์คาราเกอร์เข้าเสียโอ้โห เข้าบอลแม่นด้วยนะคาราเกอร์
Jota. Dalglish.
ไปฮะ โจต้าไหวไหม ไหวไหมไหวไหมไหวไหมไหวอยู่บอลอยู่ไหนแล้วบอลอยู่ไหนแล้วไม่ถึงฮะ มันคุกคุกคักคักตะกุกตะกักอารกุกกุกกุกกุย มันอยู่กันอย่างนั้นแหละนะครับเอาครับเอาใหม่ครับบิวอัพใหม่ เอาว่ะเอาเรื่องอยู่นะ ดีอยู่
Ryan Gravenberch.
อาจจะดีกว่านูเยสอยู่
Alexander Arnold.
ไปฮะนั่นเอาแล้วครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาแล้วพี่น้องเอ๋ย ไม่มีใบด้วยโอ้โหพี่น้องเอ๋ย เสียบทั้งทีเราไม่มีใบมาให้ฉันดูเลย ครับขึ้นนำไปก่อนครับที่1-0นะครับ เสียบทั้งทีพี่ไม่มีใบแจกบ้างเหรอพี่กรรมการเสื้อเขียวจ๋า
Fabio Cannavaro.
มาแล้วกันเลยเกอร์โอ้โหโคตรใช่ ของดีแน่นอนทุกคนแพงหน่อยแต่อร่อยแน่ ไปครับ
Cruyff. Ronaldo.
เอาแล้วโอ้โห บอกเลยว่าของดีจริงกาลาเกอร์คู่กับฟานไดนะครับของแท้แน่นอน
Steven Gerrard.
Well, Liverpool content to have the lead, but the interval not far away.
เว้ย เอาได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้
What about their overall display?
Yeah, it's a close one, this guy.
เจอลาดมาแล้วเจอ
It's a difficult one to call.
ลาด
I think they'll be the happier of the two sides, though, going in front, but it's
เอาละเสียบ ดูเสียบได้ อยู่ 45 แล้วไม่พอครับ
need a little bit more in the second half.
And the referee's whistle
ในครึ่งแรกก็ถือว่ากาลาเกอร์ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะ ยืนตำแหน่งดีนะครับจิ้มบอลแม่นนะครับผม
United behind then as the second half starts.
ต้องมาดูครึ่งหลังว่าจะมีการพลาด
Will they have to respond in the next 25 minutes?
อะไร เกิดขึ้นบ้างไหม ตำแหน่งนี้แผนนี้ ยังได้อยู่ไหมยังได้ไหมไม่ได้ครับ
Good passing, not looking to force it just yet.
เซอร์ซี่ไม่ใช่ ละ ไปแล้วพี่น้อง
Just needs the composure now. Oh, great challenge.
เฮ้ยบอลมัน แบบกระดอนว่ะ
Well done yet though.
โอ้เสียบด้านหลังได้บอลเฉยเลย
Cruyff. Ronaldo.
เอาละพี่ เอาละพี่
Finish.
โรนัลโดมาแล้วพี่มาแล้ว
So it's one each as the game restarts. Ryan Gravenberch.
กาเฟนแบกมา
Diogo Jota. Steven Gerrard. Gravenberch. This is a lovely spell of possession.
ไปครับ
Stopping him yet to edge ahead.
ไปครับโอ้โหไม่เข้าได้ไงอะ เต็มเต็มเต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็กอ้าวเฮ้ย เวอร์จิลฟานไดต้องมาแล้ว
Good run. Now, can he pick out the right option? And he's got that one away.
ไปครับ ถึงไหมล่ะถึงอยู่ถึงอยู่โรโบโรโบถึงอยู่
Ryan Gravenberch.
ปั๊มบอลกันนิดนึง ปั๊มเสียบอล
Ronaldo. Just where he wants to be here.
เอ้า โอ้โหกาลาเกอร์ลูกนี้ ช่วยเซฟชีวิต ช่วยเซฟชีวิตไปได้หนึ่งดอก
Ryan Gravenberch. Steven Gerrard. Here's Jota. Still having a go here. It might only take one chance.
อ่ะฮะไปฮะไปฮะถึงไหมไม่ถึงฮะ ไม่ถึงฮะ
Not the end result they wanted from an encouraging position. Johan Cruyff.
ไปแล้ว
Cody Gakpo.
โอ้โหหัวแดงหมดแล้วหัวแดงหมดแล้ว
Well, it's so difficult to hear anything in here now.
ไม่มี แรงจะเล่นแล้ว
The noise level's certainly gone up, and there is still time for a winner.
จังหวะนี้ ไปฮะ
You just feel the fans know it.
โอ้โห กำลังไปได้ดีฮะ
Close on what is a perfect day to watch football.
โอ้ยครับ เกมที่ 2 ครับเราไปเยือนอีกแล้วครับ ผม
I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with veteran legend Sue Smith.
เจอ แผน 4-1-2-2 แนโร่นะครับ
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
กับชุด รวมมิกนะ ครับ ส่วน ของ
It's Manchester United, and they take on Liverpool.
ลิเวอร์พูลนะ ครับมาด้วย 4-4-2 Holding ครับ
Thanks, Guy.
ให้สังเกตเจมี่คา
Well, I'm really looking forward to this one today.
ราเกอร์ดีๆ นะฮะ
It'll be interesting to see how both teams line up.
วันนี้เล่น ที่โอเทฟฟอร์ดซะด้วยนะครับผม
What an atmosphere we have here.
โอเทฟฟอร์ด
I absolutely can't wait.
เปิดบ้านด้วยนะฮะลูกนี้
Perfectly anticipated, really well won.
เอาละพี่ ไปแล้วผมไปแล้วโอ้โหดันคิด
Dalglish. Yaya Toure.
ไปไม่สุดต้องหยุดที่
Kvaratskhelia.
ใครสักคน
Khvicha Kvaratskhelia.
Moving the ball around well here.
ตรงนี้ครับ ตัดดันได้ครับ
Find the killer pass in the end.
ไปแล้วพี่กักโปฉันกักโป
Liverpool trying to get things moving.
จะดึงกลับก็เสียแล้วหมดแรงแล้ว
Good work from Liverpool to win back possession. Gakpo. Ryan Gravenberch. Mohamed Salah.
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
Making good progress here. Nice possession.
อ้าวหลุดนี่หลุดนี่หลุดหลุดนี่
Take the lead.
หลุดนี่จ้าโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าหรอจ้าโอ้โห โมซาร่าลูกนี้ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Kvaratskhelia.
เอาละจังหวะนี้กาลาเกอร์ว่าอย่างไรฮะ กาลาเกอร์เหมือนจะหลุดแล้ว
Mohamed Salah. Salah. Dalglish. Cody Gakpo.
โคดี้แก๊กโปมาแล้วครับผม กาเฟนแบกมากักโปกักโปกับโอ้โหเจอรุ่นพี่อย่างกุลิตนะฮะ ชนจนเบียดล้มออกไปครับ เบียดออกไปเลยฮะจังหวะนี้
Marek Hamšík.
ฮึบฮึบ
Gullit. A really good interception to take the ball.
นี่เสียบมาแต่ไกล
Dalglish. The referee has indicated. Found nicely and in.
ไปฮะลูกนี้
The whistle and a free kick.
ลูกนี้จะเข้าไหมถ้าเราไม่ปิด จะเข้าไหมจะเข้าไหมเข้าซองมามาดัตวิลลี่ครับ
All the way. And that'll do it.
ไปฮะ
End of the first 45 minutes here.
ยังไม่มีข้อผิดพลาดสำหรับคาราเกอร์นะครับผม แต่ในส่วนของเกมรุกก็พยายามจะเจาะหาช่องหาจังหวะอยู่เหมือนกันครับ โมซาร่ายิงเบาไปนิดหนึ่งนะมีจังหวะเหมือนกันแหละ แต่ก็ยิงเบาเบา
Gravenberch. Andy Robertson. Dalglish. Salah. Trent Alexander-Arnold.
มีการชนกันนิดนึง
Viewed as a foul, a free kick.
โจต้าพลิกบอลสวยฮะแต่ว่ามันมีคนที่สวยกว่าเขาไปรอตรงนั้นนะ
Roberto Carlos. On to Bellingham. Ruud Gullit. Khvicha Kvaratskhelia.
ไปฮะไปแล้ว
Allowed to advance some distance here.
โอ้โหแล้วลูกนี้เคลียร์ได้ไหมโอ้โหคาราเกอร์อย่างใช่
It was looking good, but not all the way through. Diogo Jota.
ไปครับโจต้าของเราไปกับโมซาร่าก็ได้ไปคาร์ลอสโมซาร่าคาร์ลอสโอ้โหคาร์ลอส
Switched on.
เอาอยู่ว่ะ
To intercept there.
คาร์ลอสเอาอยู่ว่ะคาร์ลอสเอาอยู่ว่ะ
Chance for the
คาราอายุอ่ะโอ้โหลูกนี้
Chance might come.
ลองเปิดที่โมซาร่าดิมีใครหม่งไหมมีโจต้าหม่งนี่ไง เอาละขึ้นนำไปแล้วครับผม
Well, we can see it again now.
1-0นะครับจากโคริกาโปครับเปิดมาให้
Perfect that is. Just inviting someone to attack it.
ที่ โจต้านี่ครับ
And then the finish couldn't be simpler, really. He's given far too much time and space inside the box.
เสียใจด้วย ครับไม่ผ่านคาราเกอร์ ครับ
And he doesn't even have to get up in the end.
เอาละลูกนี้คาราเกอร์ว่าอย่างไรโอเค
Defending, you have to say.
The shot brings about a routine piece of goalkeeping.
ค่อนข้าง ชุลมุนชุลเกนิดนึง
Salah. Diogo Jota.
ค่อนข้างชุลมุนชุลมุนหน่อยนึง
Mohamed Salah. Jota.
ไปฮะออกไปทางนี้ดีกว่าเหมือนจะว่างโล่งๆอยู่ใช่ไหมใช่หรือไม่
Lovely spell of possession.
ใช่หรือไม่ไม่ใช่ฮะวันไหน
Build up with no end product.
ยังไม่ล้ำยังไม่ล้ำยังไม่ล้ำ
Kenny Dalglish.
และไหลมาอย่างนี้แล้วโจต้าพลิกมาอย่างนี้เอายังไงโอ้โหไม่มีคนนะ
Well, just listen to the atmosphere. The fans certainly still believe that they can get something from the game, and they want just one last push.
ไปละ
There is still time.
เอาละโดนเสียบไปได้ แต่บอลยังเป็นของควิกซาอยู่ลูกนี้คาราเกอร์เคลียร์ไปก่อนโอเค อ่ะ2เกมแล้วครับเดี๋ยวเราไปดู manager อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับถือว่าคาราเกอร์ทำหน้าที่ได้ดีครับใครที่จะทำ full ลิเวอร์พูลโอเคอยู่นะ
To the game.
โอเคครับเกมสุดท้ายฮะเป็นในส่วนของ manager ครับ
My name's Guy Mowbray. I'm joined by
อีกฝั่งหนึ่งนะครับมาด้วย OVR 105 นะครับในส่วนของ Open โทษทีครับ Fowler No 23ครับมาที่ OVR 104นะฮะ
Yeah, cheers, guys. Great to be here. I think it's important that both teams are focused from the off and that they start quickly.
ก็เป็น full ลิเวอร์พูลนะครับ
But I'd love to see some goals.
ไปดูกันที่ full ลิเวอร์พูลจะสู้ไหวไหม
Hopefully I've
Jemie Carragher AI จะดีหรือเปล่านะครับผม ไปนะฮะลูกนี้กักโปตัดบอลไปได้ครับ
Hands.
เอาละพลิกไปพลิกมาครับจ่ายมาที่เคนนี่ดังกิช และเปิดมาให้ที่โจตาได้มงไหมไม่ได้มงครับเดอะเขาเอาเฮ้ยขึ้นนำไปก่อนครับที่1-0นะครับผม
It's been.
จากเดอะเขานะครับผม ท่าดีใจของเขาคือหุ่นยนต์นี่เหรอ
Well, let's have a look at this again. It's a sweet connection.
ครับ ดังกีช เปิดมา
Generates so much power.
อย่างสวยเลย ครับ
Not many goalkeepers would keep that out.
และเดอะเขาก็อยู่ตรงนั้นพอดีฮะเข้าเท้าขวาด้วยนะครับผม ขึ้นนำไปก่อนครับที่1-0ฮะ
1-0 then as we get started again. Casemiro.
คาเซมิโร่
Zico.
ซิโก
Real Madrid trying to get things moving.
มาที่ วอลเกอร์โอ้โหวอลเกอร์พลิกบอลได้แล้วพลิกบอลได้แล้วเปิดมาอย่างนี้แล้วเดมบอลไม่ได้มงอยู่นะ แต่มงไม่เต็มใบฮะ
และลูกนี้มาแล้วโอ้โหกักโบเลยไปนิดนึง
Yaya Toure. Cruyff.
ไปครับ ขอยไปแล้วขอย เอาแล้วเฮ้ยจ่ายสวยด้วยเอาแล้วซิโก้ลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ
An opportunity from the corner for Real to get right back in this game.
อาโนมา ปิด มุม ตรงนั้นไว้ได้ก่อน ตรงนี้เบคแฮมซะด้วยเฮ้ย โอ้โห ทำเข้าตัว แม่มันเคลียร์บอลไม่ดีนะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะ
Well, we can see it again now, and it clearly does take a deflection.
ลูกนี้ เบคแฮมเหรอเปิด
I don't think the keeper was expecting that.
ไม่น่า ใช่ คือลูกนี้ มันโอ้โห
He can't adjust his feet in time.
และเบอร์นั่นเดี๋ยวนี่อย่าบอกว่าคาราเกอร์นะ ทำเข้าประตูตัวเองนะเมื่อกี้นี้นะ
So it's one each as the game restarts.
เนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้อย่าบอกว่าคาราเกอร์ทำเข้าประตูตัวเองนะ
On to Gakpo.
ฮาเลยนะเมื่อกี้ ใช่ ไหมเบอร์ 5นะเมื่อกี้เนี่ยใครเบอร์5ไม่ใช่โรโบเนี่ยจะไปโทษคาราเกอร์ซะงั้น
Steven Gerrard. David Beckham.
ยิ่งเป็นจอมถล่มประตูตัวเองอยู่นะครับเจมี่คาราเกอร์
Fabio Cannavaro. Cruyff.
เฮ้ยคาราเกอร์เบอร์12แหมไปโทษคาราเกอร์เฉยเลย
Torres. Beckham.
โรเบอร์สันเมื่อกี้นะครับลูกนี้
Still all square.
และ ซิโก้ลูกนี้จะเปิดไหมเปิดไหมไม่เปิดยังไม่เปิดเปิดแล้ว และเปิดโอ้โหถ้าเปิดก็ได้ลุ้นตลอดเฮ้ยโอ้โหเราแล้วอย่างนี้ลงโอ้โหเคลียร์บอลออกไม่ขาดนะ
Do something here. The way for the team.
แล้วก็โดนไปครับผมก็ยังว่าเลยนะ ทีมฝั่งนั้นก็โอ้โหเทนซะเยอะเชียวนะครับ ดูจากโยฮันครับเทนเม็ดส้ม30ซะขนาดนั้นนะ
And that just lacks any real quality. If you do that,
อาจจะยากหน่อยเกมนี้อาจจะยากนิดหนึ่งอะ
can certainly take advantage of you.
Liverpool get the game restarted.
เดี๋ยวไปดูกันในครึ่งหลังฮะเดี๋ยวไปดู สิ
The referee's whistle brings the first 45 minutes to a close.
เกมลุก 1-1-2 อิสระเกมรับ
Off we go again then,
2-1-3 ก็โอเค
with Liverpool trying to get themselves back on terms.
การตัดเกรดก็ประมาณนี้ ต้องมาลุ้นในครึ่งหลังว่าจะต่อบอลได้ดี
Good patient build-up.
มีโอกาสได้ยิงหรือเปล่านะครับผมเอาแล้วลูกนี้กัก
Passing
โปเกือบถึง
looking the ball just yet.
แล้วเหมือนกัน
It's Cannavaro with the clearance.
ดิโรเบอร์สัน
A free kick awarded here.
เอาละ
The ref viewed that as a foul.
ลูกนี้ ฟาวครับผม โรโบเข้าโชงชางตรงไหนเนี่ย <laughs> กาลาเกอร์สกรีนไว้ดีครับ มานัดวิลลี่ออกบอลใกล้ๆที่กาลาเกอร์ครับ เล่นสั้นกัน ที่เดอะคาวเจอละ
Steven Gerrard.
ออกมาซ้ายที่กักโบครับ
Now Gakpo.
และโรเบอร์สันก็เติมมาแล้วครับ ผม
Here's Andrew Robertson.
แอนดิวโรเบอร์สัน เข้ากลางมาที่โจต้าครับ เปิดมาที่เจอราร์ดโจ
Diogo Jota.
ต้า
Forcing the issue, moving the ball nicely.
และดันกิตกันเขาโอ้โหลูกนี้เอาแล้วโอ้โหเรายิง
Possession.
<laughs> ยิงสเปซสปะกันมากเลยนะ
Any defensive worry.
ยิงซ้ำยิงซาก ยิงแล้วยิงอีก
Dirk Kuyt.
โอ้เดือเกาทำไมมันยิงเยอะอย่างนี้ <laughs> โอ้โห ได้พอได้บอลได้ยิงอย่างเดียวเลยเดือเขาอะ
And the flags up.
โอ้แล้วล้ำครับโจต้าเรา
Offside.
Well, he just gets caught ball watching.
ล้ำไป
Needs to be more alive. You've got to work harder to stay onside.
โอ้ ล้ำเยอะอยู่นะ ถือว่าล้ำเยอะอยู่นะ เอาละเปิดนะอย่างนี้
Torres. Johan Cruyff.
ครอย
Yaya Toure.
ได้บอลแล้ว ตูเร่พลิกมาเอาละซิโก้ไม่ใช่แล้วใครไม่รู้
Target.
Well, it's a respectable effort, though, but still looking for that cushion here.
ไม่เข้า ฮะ
Van Dijk.
มาครับ เอาละได้อยู่
Second half almost over, and the scoreline not favouring Liverpool.
ดันคิดครับ อาโน ไหลสวยฮะดึก
Annoys the
เขา
Well, they've got to go for it. Commit Liverpool's forwards.
ไปแล้วเขาอย่าเพิ่งโดนเพื่อน
Everything to try and rescue something from this.
ดู เพื่อนด้วยอย่าเพิ่งโดนตัดบอล
The worry there is being too exposed at the back.
ง่ายๆเฮ้ยได้ไม่ได้ และโมซาไหลลูกนี้โอ้โหเข้าซ้ายซะด้วยนะ
To deny what looked a likely goal.
แม่มุมสวยด้วยนะเมื่อกี้นี้ถ้าเข้าคือสวยเลย แต่ปัญหาคือไม่เข้าไง
And that's good goalkeeping in a difficult situation.
โอ้แล้วเข้า ซองกูตัวลูกนี้ก็หวานเจี๊ยบกูตัวสิครับ ผมเรียบร้อยครับผม
And that is the final blast.
จบเลยฮะเกมนี้
The result Liverpool or their fans
แล้วไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันฮะ
disappointed to say the least.
คงจะต้องบอกว่าสู้ยากนิดนึงนะว่าทีมของเขาก็ตัวเมกต้าค่อนข้างเยอะนะฮะ
Nibble off the pace
ทีมเรามันก็ full ลิเวอร์พูล
Obviously a disappointing result, but the key thing is that they bounce back now, take calm before the
ให้ดูนิดนึงนะฮะ ในส่วน ของ
next time out.
กาลาเกอร์นะครับ 5.4 นะครับ ก็ถือว่า ทำออกมาได้ประมาณนึงแหละนะครับ full ลิเวอร์พูล จะเน้น manager มันก็ใช่เรื่องอยู่นะ เนาะประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับนะในส่วนของกาลาเกอร์บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับเหมาะกับการทำ full ทีมลิเวอร์พูลหรือจะเอาไปเล่นก็ได้นะเป็นตัวนอกกระแสนะครับ แต่การเข้าบอลค่อนข้างดีอยู่นะครับผม ไว้ใจได้อยู่ไว้ใจได้อยู่ครับผม ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ